สิ่งที่ประทับใจแรกเวลาที่ได้เข้ามาเรียนโรงเรียนบรบือนะคะ นั่นก็คือความผูกพันของนักเรียนในโรงเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับคุณครูอาจารย์ที่สอนเราหรือกับเพื่อนๆ
หลังจากจบไปมัธยมแล้วเราก็คงไม่มีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกเราก็อยากใช้ชีวิตให้เต็มที่กับเพื่อนๆทุกคน
ถ้าเราจบไปเราจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนแบบนี้อีกไหมว่ามันเป็นเพื่อนที่ดีมากๆในชีวิตเลยค่ะแบบดีที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมาเลย
ผมอยากจะทำให้แบบบางอย่างในโรงเรียนมันเปลี่ยนไป
อยากจะให้ทุกๆคนเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้ให้ดีที่สุด แล้วก็สร้างความสุขร่วมกันค่ะ
ค่ะช่วงม.1 ก็เป็นช่วงโควิด-19 นะคะ เปิดมาก็เจอเรียนออนไลน์เลยค่ะ พอเปิด onsite มาแล้วก็ว่าเฮ้ยเราจะได้เจอเพื่อนในชีวิตจริงๆแล้วนะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็คบกันมาจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ม.3 แล้วผ่านมาเร็วมากๆ
ความประทับใจแรกของผมคือเพื่อนๆห้อง6ครับเพื่อนๆทุกคน คอยช่วยเหลือผมตลอดทุกคนพยายามเข้าหาผมเพราะว่าด้วยที่ผมเพิ่งย้ายมาตอนม.4 ยังไม่รู้จักใครเลยเพื่อนๆก็คอยช่วยผมคอย support ผมตลอดครับผมก็เลยความประทับใจแรกคือเพื่อนห้อง6ครับเพื่อนๆทุกคนเป็นเพื่อนที่น่ารักสำหรับผมครับ
สิ่งแรกที่มองโรงเรียนบรบือเลยนะคะ โรงเรียนบรบือเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษประจำอำเภอ ในความคิดของดิฉันตอนนั้นนะดิฉันมองว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเด็กชนบทก็อยากที่จะเข้ามาเรียนในอำเภอค่ะ
ผมอยากจะทำให้แบบบางอย่างในโรงเรียนมันเปลี่ยนไป อาจจะเป็นการทำให้คนเข้าชุมนุมคณิตเยอะขึ้นครับ เพราะ ทุกวันนี้ห้องหมวดนี้ค่อนข้างเงียบครับ ก็มีแค่คุณครูแล้วก็ผมที่มาเล่นโน่นนั่นครับ อยากจะให้ลองเปิดใจดูครับว่าวิชาคณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นวิชาที่ยากขนาดนั้น ถ้าเราลองเปิดใจทำสิ่งใดเราก็จะทำได้ครับ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้ชอบคณิตเหมือนกันครับ แต่เมื่อลองเปิดใจผมก็ทำได้
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโรงเรียนบรบือ ดิฉันชอบการทำกิจกรรมในโรงเรียนบรบือนะคะ แล้วก็ชอบความสัมพันธ์ในโรงเรียนบรบือที่มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน ไม่ว่าเป็นเพื่อนพี่น้องหรือว่าคุณครูอาจารย์ ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มาเจอกัน มิตรภาพของเพื่อน หรือแม้กระทั่งกับคนที่รู้จักในฐานะที่ดิฉันเป็นตัวแทนมากล่าวความรู้สึกอะค่ะ ดิฉันก็อยากจะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ที่ทำให้เราได้อยู่ร่วมกันในโรงเรียนบรบือ มันมีความสุขแล้วก็มีความหมายสำหรับดิฉัน แล้วก็ดิฉันเชื่อว่ามันมีความหมายสำหรับทุกคน
ผมชอบเวลาที่ผมได้อยู่กับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทุกคนพาผมยิ้มครับมีความสุขมากๆเลยเวลาที่ผมได้อยู่กับเพื่อนเขาจะชวนไปเล่นมาเล่นบาสบ้างไปกินข้าวบ้างผมก็มีความสุขมากๆครับเวลาได้อยู่กับเพื่อนผมชอบวันที่โรงเรียนมีกิจกรรมหลายๆอย่างครับมันทำให้ผมมีผลงานทางด้านกิจกรรมด้วยได้เข้าไปช่วยเหลือคุณครูด้วยแล้วก็ได้เก็บมาใส่ผลงานใส่พอร์ตของเราผมก็รู้สึกว่าโรงเรียนมีกิจกรรมเยอะๆก็ดีครับมันจะช่วยให้นักเรียนมีผลงานเยอะครับ
กิจกรรมที่ทำก็เป็นแข่งศิลปหัตถกรรมคำคมภาษาไทยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตมัธยมเลยเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นโควิดเขาก็หยุดศิลปหัตถกรรมมานานค่ะทำกับเพื่อนก็เป็นคลิปเรียวล่าสุดเลยค่ะใน IG นะคะ ไปดูด้วยนะคะ แต่หนูก็กลัวเพื่อนอายคนอยู่ค่ะ เป็นกีฬาค่ะเกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอลแบบเดาะบอลเฉยๆที่มันไร้สาระอยู่แต่ว่าหนูก็ไม่รู้มันจะดังค่ะหนูสงสารเพื่อนอยู่ อยากจะเป็นพิธีกรดูสักครั้งในชีวิตค่ะแต่ก็คงไม่มีโอกาสนั้นแล้วก็ด้วยความที่ว่าจะจบแล้วด้วยค่ะเป็นความชอบส่วนตัวค่ะนั่งอยู่เฉยๆก็อยากเป็นพิธีกรว่ะเพื่อนพากูไปเป็นหน่อยเว้ย
สถานที่มุมโปรดของผมคือสนามบาสครับเวลาที่ผมเบื่อๆหรืออะไรผมก็ชอบมาเล่นบาสกับเพื่อนๆมาชอบเล่นบาสกับน้องๆสนามบาสมันให้อะไรหลายๆอย่างกับผมครับไม่ว่าจะเป็นความอดทนมิตรภาพที่ดีเพราะว่าผมต้องซ้อมกีฬาที่นี่ทำให้ผมเสียใจที่นี่มีความสุขที่นี่ด้วยผมได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างจากที่นี่ครับมันทำให้ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาครับ
ผมชอบมานั่งที่ห้องหมวดครับ มานั่งเล่นเกมกระดาน AMAT ครับ มาซ้อมศิลปหัตถกรรมครับผม ก็คิดเลขเร็วครับผมซูโดกุครับผม การแก้รูบิกครับผม
ก็น่าจะเป็นในห้องนี่แหละค่ะเพราะว่าไม่ค่อยไปที่ไหนกัน introvert นิดหน่อย
ทุกที่ในโรงเรียนมันมีความหมายสำหรับดิฉันหมด สิ่งสำคัญก็คือสถานที่ที่เราได้อยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ที่ไหนก็ได้ เพราะว่าเป็นโรงเรียนบรบือ
ผมอยากจะฉลองเพื่อนๆใช้เวลากับเพื่อนๆเป็นครั้งสุดท้ายครับเพราะว่าขึ้นม.ปลายไปก็เพื่อนๆน่าจะแยกย้ายกันไปตามโรงเรียนต่างๆ ไปตามห้องต่างๆ อาจจะไม่ได้คบหน้ากันเหมือนเดิมแล้วครับ
สิ่งสุดท้ายก็อยากทำผมก็ยังอยากอยู่กับเพื่อนเหมือนเดิมครับเพราะว่าผมอยากใช้ชีวิตตรงนี้หลังจากจบไปมัธยมแล้วเราก็คงไม่มีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกเราก็อยากใช้ชีวิตให้เต็มที่กับเพื่อนๆทุกคนมีความสุขไปด้วยกันหากิจกรรมอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกันครับก็คงยากที่จะได้มาเจอกันผมก็คิดว่าผมจะอยู่กับเพื่อนให้มากๆครับผมชอบเวลาทุกคนยิ้มเพราะผมครับเพราะว่าผมรู้สึกมีความสุขดีแล้วก็หลายๆอย่างที่ผมทำอยู่ที่นี่มันเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผมครับมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างหรือดีบ้างมันก็ผ่านมาถึงได้แล้วผมก็ประสบความสำเร็จหลายๆอย่างเหมือนกันผมก็ได้มหาลัยที่ผมหวังด้วยเพราะว่าโรงเรียนบรบือช่วย support ผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือด้านการเรียนผมขอขอบคุณครับที่โรงเรียนบรบือช่วยให้ผมมาถึงจุดนี้ได้และทำให้ผมความฝันของผมเป็นจริงครับ
ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชีวิตมัธยมนะคะสำหรับดิฉันมองว่าชีวิตในรั้วมัธยมเป็น เวลาที่เรามีความสุขแล้วก็มีความทรงจำต่างๆมากมายเลย เวลาที่เราโตขึ้นแล้วเรามองย้อนกลับมาดูนั้นเราจะไม่มีวันสัมผัสกับมันอีกแล้ว อยากจะให้ทุกๆคนเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้ให้ดีที่สุด แล้วก็สร้างความสุขร่วมกันค่ะ อยู่กับมันแล้วก็เก็บเกี่ยวให้เต็มที่กว่าจะมาถึงม.6 ช่วงสุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาเรามองย้อนกลับไปมันจะมีความสุขขึ้นมาในใจเสมอ
ช่วงมัธยมเนี่ยมัน เร็วมากๆแต่ก็แลกมาด้วยกับความสนุกความทรงจำที่เยอะมากๆอยากจะให้ทุกคนเก็บเกี่ยวความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตมัธยมให้ได้เยอะที่สุดเราไม่มีโอกาสที่จะกลับมาทำมันซ้ำแล้วอยากทำอะไรก็ลองทำเลยค่ะอย่าแบบเก็บไว้ในใจ
พี่อยากจะให้น้องๆ ตั้งแต่ชั้นมัธยมต้นถึงม.ปลายเลย อยากให้น้องๆใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ อย่าไปเครียดกับเรื่องเรียนบ้าง ปล่อยวางบ้าง หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆครับ เพราะว่าเรามีเวลาแค่ 6 ปี มันแป๊บเดียวเลยชีวิตมัธยมเดี๋ยวก็จบแล้ว หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆ แต่ก็อย่าปล่อยปละละเลยเกี่ยวกับการเรียน การเรียนเป็นสิ่งสำคัญครับ พี่อยากให้น้องๆ หาผลงาน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่ตัวเองถนัด หากิจกรรม หาผลงานตัวเองเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราอยากได้มหาลัยที่เราหวัง เราก็ต้องหาผลงานเยอะๆครับเพื่ออนาคตของตัวเอง
แล้วก็ฝากถึงน้องๆทางบ้านทุกๆคนนะคะ ถ้าอยากจะมาเข้าศึกษาต่อในรั้วชมพูฟ้าของเรา เราก็ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
โอเคครับ ครับ